สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้โอโนโฟนนะครับมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนนะครับว่าสำหรับคนที่ได้สินค้าออกไปคือคุ้มราคาแน่นอนเพราะอะไรครับ เพราะเราจัดจำหน่ายเฉพาะสินค้าแบรนด์ดังนะครับในร้านเราเท่านั้นนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับ ผมมีอะไรมายืนยัน กับทุกคนทุกท่านดูนี่ครับ ผมไม่สามารถปลอมแปลงได้นะครับ อันนี้ผมยืนยันนะครับ ก็จะมี สินค้านะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะชำระภาษีถูกต้องนะครับนะอ่าถูกต้องนะฮะ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอี้ยวตัวนิดหนึ่งนี่ครับ ร้านเล็กๆนะครับ ร้านโอโนโฟน หนังสือรับรองบริษัทนะครับ ใบจดทะเบียนบริษัทนะครับ ขึ้นกับกรมการพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับของเรานะครับ จดลิขสิทธิ์นะครับ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ใครที่ ของร้านโอโนโฟนเนี่ยนะครับ ธุรกิจของเราเนี่ยใครอยากทำเนี่ยมาได้เลยนะฮะแต่เรายืนยันนะครับว่าสินค้าที่ให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับ การันตีครับคุณภาพเกินราคาแน่นอน วันนี้โอ มั่นใจครับว่าสินค้าที่ออกไปให้เนี่ย จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับคนไทย ผมฝากร้านของโอโนโฟนทุกสาขา แล้วก็สินค้าและบริการรับประกันหนึ่งปีของทางเราด้วย กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สินค้าคนไทย คนไทยจะได้ประโยชน์สูงสุดครับ ถ้ากดติดตามโอ สวัสดีครับ